ค่ะแม่ค้าไปช็อป Zara มานะคะ ก็ได้มาทั้งหมด 3 ถุงนะคะ จอยจ่ายเงินไปทั้งหมดราวๆเกือบ 400 เหรียญนะคะ ก็ประมาณสัก 13,000 นะเรามาดูกันนะคะว่าแม่ค้าได้อะไรบ้างนะคะ ก็ปกติแล้วเนี่ยเวลาจอยช้อปปิ้งแบรนด์ Zara เนี่ยจอยจะซื้อที่ร้าน TJ Maxx กับร้าน Marshalls นะคะ ไม่เคยซื้อในช็อปเลยนะคะ แล้วปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่จอยเริ่มที่จะซื้อแบรนด์ Zara มาขายแต่ปีนี้คือจริงจังมาก จริงจังมากเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็ซื้อมาในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังแบบไม่ได้จริงจังเยอะแยะนะคะ แต่ว่าปีนี้จริงจังมากเวลาไปเดินช้อปปิ้งแล้วเจอแบรนด์ Zara ก็จะซื้อมาตลอดนะคะ ปีนี้ก็เลยมีความคิดว่าเวลาที่ Zara ลดราคา ลองดูว่าแบบว่าจะถูกไหม แล้วจอยเนี่ยเช็คออนไลน์ตลอดเวลานะคะ ก็เช็คออนไลน์อ่ะเขาเริ่มลด 50% แล้วไง แล้วพอเมื่อวันจันทร์เนี่ยลองเช็คเอ๊ะก็ยังไม่ 70 นะคะ แล้วเมื่อวานเนี้ยเป็นวันพุธ เป็นวันพุธพอเช้ามาปุ๊บ 7 โมงเช้าค่ะ จอยเริ่มเลย เริ่มเช็คดูตอนเช้า เฮ้ย ลดราคา 70% บางตัวคือถูกกว่า 70% นะคะ ขนาดแบบรีบสั่งออนไลน์นะ ยังแบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะเวลาจอยจะจ่ายเงินนะคะ บางสินค้าบางตัวคือหมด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  คือไม่ได้เลยไม่ได้เลยจอยสั่งออนไลน์ตอนเช้า สั่งไปทั้งหมดน่าจะประมาณสัก 45 ตัวค่ะ 45 ตัวเสียเงินไปทั้งหมดน่าจะ 330 เหรียญนะคะ พอเราสั่งออนไลน์เสร็จแล้วใช่ปะแล้วหลังจากนั้นก็ดูต่ออีกดูต่ออีกก็เลยคิดว่าเฮ้ย ยังก่อนลองแวะไปที่ร้านดูก่อนซิว่าเราจะไปเจออะไรเพราะว่าสินค้าบางอย่างอะค่ะเราสั่งออนไลน์ออนไลน์ไม่มีใช่ไหมแต่ว่าไปในร้านนะคะในร้านยังมีแล้วสินค้าบางตัวนะคะเวลาเราซื้อออนไลน์ราคาแพงกว่าในร้านถูกกว่าแต่สินค้าบางอย่างไปที่ร้านแพงกว่าสั่งออนไลน์ถูกกว่าแนะนำนะก่อนที่จะซื้อในร้านนะก่อนที่จะไปอ่ะแนะนำให้เช็คในออนไลน์ดูก่อนว่าเขามีสินค้าอะไรเขาขายราคาเท่าไหร่นะคะเพื่อที่เวลาเราไปในร้านแล้วเนี่ยถ้าเราเจอสินค้าในร้านราคาถูกกว่าเราจะได้ซื้อมาแนะนำทำการบ้านก่อนซื้อนะเพราะไม่งั้นเนี่ยจะได้ราคาแพงเพราะจอยเนี่ยตั้งใจไปจะไปซื้อกระโปรงกางเกงเพราะว่าเห็นในออนไลน์แล้วในออนไลน์ขาย12เหรียญ99 9เหรียญ99 คือราคาเนี้ยมันเป็นราคาที่จอยสามารถซื้อได้ในร้าน TJ Maxx แล้วก็ Marshalls คือเขาขายกันราคานี้จอยคิดว่าโอ้ถ้าราคาเนี้ยโอเคเลยเพราะว่าจอยซื้ออยู่แล้วนะคะจอยก็คิดว่าโอเคเลย ไปขับรถไป1ชั่วโมงกะว่าซื้อเยอะแน่นอนบอกสามีอย่าไปไหนนะเผื่อจอยซื้อเยอะจอยจะให้เขาไปจ่ายเงินให้จอยก่อนต้องแยกกันจ่ายเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเยอะเกินไปแล้วถ้ามีคนต่อแถวยาวๆอ่ะจอยไม่อยากให้เขาว่านะก็เลยบอกสามีห้ามไปไหนนะให้เขาไปจ่ายเงินให้จอยก่อนนะคะแต่ว่าไปในร้านแล้วเนี่ยเฮ้ยสินค้ามันไม่ได้เหมือนอย่างที่เราคิดอ่ะคือจอยสั่งในออนไลน์ใช่ปะอันนี้คือเล่าก่อนนะขอเล่าก่อนที่จะดูสินค้านะคือไปแล้วเนี่ยอย่างที่บอกพวกกางเกงเนี่ยจอยสั่งในออนไลน์ได้9เหรียญ99 12เหรียญ99ไปที่ร้านทุกอย่างนะ19เหรียญ99แล้วเขาจะมีแบบว่าโซนที่9เหรียญ99อ่ะที่ลดราคาถูกๆอ่ะคือมีของไม่เยอะอ่ะมีของไม่เยอะที่เท่ากับว่าเฮ้ย ไปแบบตั้งใจไปซื้อเยอะมากเลยอะแต่ว่ามันก็ได้มาแค่นี้ได้ไม่เยอะคือบางอย่างที่มันราคาถูกจอยคิดว่าจอยซื้อเอากลับมาทำกำไรได้จอยก็ซื้อนะคะแล้วก็ซื้อ blazer ตัวที่แม่ค้าใส่เลยคืออันเนี้ยเห็นในออนไลน์แล้วเห็นในออนไลน์คือตั้งใจกดไว้ในตะกร้าเรียบร้อยแต่คิดว่าโอเคเดี๋ยวขอไปดูในร้านก่อนถ้าในร้านมีก็เลือกซื้อในร้านเลยแล้วประจวบเหมาะไปเจอเหลือตัวสุดท้ายเป็นไงใส่ออกมาสวยไหมคะอันนี้คือไซส์ S เนาะก็ช่วงแขนก็พอดีเลยคิดอยู่ว่าจะเก็บไว้ใส่ดีไหมนะคะเดี๋ยวโชว์ให้ดูยืมใส่ก่อนนะคะตัวนี้ก็คือไปที่ร้านส่วนมากได้มาจะเป็น blazer เสื้อได้นิดหน่อยแล้วก็มีกางเกงนะคะถ้าแบบราคาโอเคอะไรเงี้ยจอยก็ซื้อนะคะก็ อย่างที่บอกเนาะใครดูคลิปนี้จบบอกนะใครดูคลิปนี้จบนะคะแล้วอยู่ในอเมริการีบดูออนไลน์เลยนะรีบดูออนไลน์เลยแล้วถ้าแถวบ้านเนี่ยมีZara นะคะให้รีบไปที่ร้านนะคะให้รีบไปนะถ้าเป็นแม่ค้าเหมือนกันแล้วอยากจะเริ่มขายแบรนด์นี้นะคะแนะนำให้รีบเลยนะ ชักช้าของหมด ชักช้าของหมดขนาดวันนี้ตอนเช้านะคือเมื่อคืนจอยก็ดูแล้วว่าจะเอาสินค้าอะไรกดไว้ในตะกร้ากะว่าเช้านี้ตื่นมาเฮ้ยเดี๋ยวลองเช็คอีกทีนึงเผื่อเขาจะมีสินค้าอะไรเข้ามาในเว็บไซต์อีกกลับกลายเป็นว่าไอ้ของที่เรากดใส่ตะกร้าไว้เนี่ยหมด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 จอยก็แบบ อะไรมันจะหมดเยอะขนาดนี้นะคะแต่ว่าเช้านี้ก็เสียเงินไปอีกค่ะเสียไปอีก200กว่าเหรียญสั่งไปน่าจะประมาณสัก18ตัวนะคะตอนเช้าก็ใครดูคลิปนี้จบนะคะก็เดี๋ยวรอเมื่อไหร่ที่สินค้ามาแล้วเดี๋ยวจะมา unbox เปิดให้ดูว่าแม่ค้าสั่งซื้ออะไรมาแต่ตั้งใจว่าอยากจะไปอีกสาขาหนึ่งอีกสาขาหนึ่งคืออยู่ในบอสตันตั้งใจว่าจะไปสัปดาห์หน้าที่ตั้งใจจะไปสัปดาห์หน้าเนี่ยคือจอก็ไม่รู้นะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเขายังจะลดราคาอยู่ไหมแต่ตั้งใจคิดว่าก่อนไปเช็คในออนไลน์ก่อนถ้าเขายังบอกว่าโอเคสินค้าในร้านยังมีลดก็ว่าจะแวะไปเพราะกะว่าถ้ามันผ่านไป1อาทิตย์แล้วเนี่ยราคามันน่าจะลดลงมาอีกอันนี้คิดเองนะอันนี้คิดเองไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกจอยไม่เคย ซื้อ ที่ในร้านลดราคาขนาดนี้นะคะ เคยซื้อใส่เองแบบโอ้โหนมนานมากแล้วอะนมนานมากแล้วแต่ไม่เคยจริงจังที่จะมาซื้อในร้านเขาแล้วเอามาขายขนาดนี้เนาะก็ยังไงติดตามรอดูแล้วกันนะ ถ้าอะไรมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะมาบอก มาเริ่มเลยดีกว่า กว่าจะเริ่มได้แม่ค้าก็โม้เยอะนะอะเริ่มเลยอันนี้เป็นผ้าลินิน เนาะแบรนด์ Zara แล้วคือไปเจอตัวเดียว เจอตัวเดียว คือเจอแล้วหยิบแทบไม่ทันค่ะ หยิบแทบไม่ทันราคาในช็อปขาย 189 189 ลดเหลือ 35.99 ค่ะ คือสังเกตจากป้ายแดงได้นะ ติดทับมาเยอะ คือแสดงว่าลดมาตลอดเวลา ลดมาจนเหลือ 35.99 นะคะ ก็ในออนไลน์ยังมี แต่ในออนไลน์ที่จอยเช็คมันจะเป็นไซส์ S กับไซส์ M นะคะ ตัวที่จอยมีคือ M กับ L นั่นเองเนาะ คือณตอนเนี้ยที่เขาขายสินค้ามันเป็นสินค้าช่วงหน้าสปริงกับซัมเมอร์เขาโละสินค้าออกนะคะ เดือนนี้คือเดือน 7 จะเป็นแบบทุกปีที่ Zara เขาจะลดประมาณนี้นะคะ ก็ พอเขาโละสินค้าเก่าเนาะเขาก็จะเป็นเสื้อผ้าหน้า fall season กับหน้า winter นั่นเองนะคะ สินค้าที่เราได้ก็จะเป็นสินค้าของหน้า spring กับ summer เนาะอย่างที่บอกอันนี้ก็เป็น ตัวยาวเลยประมาณนี้นะคะอ่ะ35.99 ไปตัวหนึ่งต่อมา อย่างที่บอกส่วนมากได้เป็น blazer นี่ค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะแบรนด์ Zara blazer เป็นอะไรที่ขายดีนะคะ กับชุดเดรส แต่ตัวจอยเนี่ย จอยชอบซื้อเป็นพวกเสื้อกระโปรงกางเกง เพราะว่าส่วนมากเราไปเจอในร้าน TJ Maxx กับ Marshalls อะค่ะ จะเจอบ่อย แล้วก็สินค้าราคาถูก สินค้าที่จอยได้มาอย่างที่บอกได้มาแบบ 10 เหรียญกับ 13 เหรียญ ก็คือราคาเท่ากับที่เขาเซลล์ใน Zara นะตอนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวก blazer พวกเนี้ย ราคาแพงๆที่จอยเคยเจอแพงที่สุดคือ 19 เหรียญ 99 ถูกสุดคือ 16 เหรียญ 99 แต่ว่าช่วงนี้เขาลดแบบ 60-70% นะ ราคาก็น่าจะเป็น 35 เหรียญ 99 ค่ะ อันนี้เป็นผ้าลีนินผสมแล้วก็เป็นกระดุมสีทองด้วยนะคะ เนาะโทนสีแบบนี้ยังไงก็ยังขายได้นะคะ ต่อให้เป็นช่วงหน้า fall อะไรเงี้ยก็ยังขายได้เนาะ ต่อมาสีนี้อีกแล้ว ลองเช็คออนไลน์เขามีกางเกงเข้ากันนะ แต่ว่ากางเกงเป็นไซส์เล็กไซส์ XS จอยเลยไม่ได้ซื้อ เพราะว่าที่จอยได้มาคือเป็น ไซส์ L แล้วก็ไปที่สาขาเขายังขาย 19 เหรียญ 99ไงแต่ในออนไลน์ขาย 12 เหรียญ 99 นะคะ คือถ้ามันแพงกว่าราคาที่จอยตั้งใจไว้อะจอยจะยังไม่ซื้อนะคะ อย่างที่บอกช่วงนี้ก็จะเช็คทุกวัน เดี๋ยววันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เช็คอีกที แล้วอย่างที่บอกถ้าวันจันทร์เขายังเซลล์ก็จะไปที่ร้านเนาะอันนี้ เป็นประมาณนี้กระดุมสีทองเป็น blazer นะคะ ราคา 35.99 ถามว่าแพงไหม แพงนะ ถ้าถามจอยลงทุนขนาดนี้แพงไหม แพงค่ะ เพราะว่าจอยซื้อปกติแค่ 19เหรียญ99 นะคะ แล้วส่วนมากจอยเอามาจอยจะขายประมาณ 50 เหรียญ 60 เหรียญ แต่ถ้าต้นทุนเรามาแพงขนาดนี้จอยจะตั้งแบบ 79 เหรียญ 89 เหรียญเทียบเท่ากับราคาที่เขาขาย อย่าลืมว่าเดี๋ยวลูกค้าต่ออีก ถ้าเราจะตั้งขายในราคาแบบ 59 หรือ 69 เนี่ย อย่าลืมนะต้นทุนเรามา 35.99 นะ เราต้องโดนฟรีอีกในการขายไหนลูกค้าจะต่ออีกนะคะเราก็จะตั้งราคาแพง ถ้าลูกค้าชอบเดี๋ยวเขาจะต่อราคาลงมา เนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งราคาของจอย ต่อมาตัวนี้ชอบมาก ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ตัวนี้ 29เหรียญ99 ค่ะ ราคาป้ายอยู่ที่ 69 นะคะ นี่ เป็นสีชมพูด้วยค่ะ เป็นผ้าลีนินสีชมพูอ่อนนะคะ จริงๆเขามีเป็นทรง crop ด้วยแต่เราจอยไม่ได้เลือกเอามา เพราะว่าราคา 35 เหรียญแล้วมันเป็นทรง crop อะไรเงี้ย แล้วราคาที่เขาขายกันแบบ 59 เองนะคะ จอยก็เลือกไม่เอาดีกว่าเนาะ เอาอะไรที่แบบดูดีสามารถตั้งราคาได้ อันนี้น่าจะ 35.99 เห็นไหม แบรนด์ Zara เป็นโทนสีเขียว แล้วเป็นผ้าลินินค่ะ เป็น blazer เนาะ แล้วก็มีสายๆคาดเอว กะตั้งใจว่าไม่ซื้อเยอะ blazer เพราะกะว่าจะรอให้มันลดนะคะ ถ้าลดแล้วเหลือแบบ 25 29 เนี่ย จะไม่ค่อยคิดมากเท่าไหร่ไง ราคาต่างกัน 5-6 เหรียญน่ะ มันถือว่าเยอะนะในการขายนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งเราแบบลงทุนต่ำได้ขนาดไหนอะค่ะ ช่วงเวลาที่ลูกค้าเขาต่อราคามาค่ะ เราสามารถลดราคาได้เยอะเนาะ ต่อมาอันนี้ 35.99 ค่ะ ตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 89 เหรียญ อันนี้จะเป็นผ้าทวีตนะคะ แล้วก็ดุมเป็นแบบนี้ เป็นโทนสีฟ้า นี่ใส่มาเป็นประมาณนี้ อันนี้คือไซส์ M ค่ะ มีตัวเดียว มีตัวเดียวค่ะ เนาะ ต่อมา สีเขียว สีเขียวตัวนี้ไซส์ S จอยไม่เคยมีสีเขียวเลยอะ นี่ค่ะ สีเขียว ไซส์ S 35เหรียญ99 ทรงน่าจะเหมือนกับที่จอยใส่นี่แหละ คล้ายๆกัน แต่ว่าเป็นสีเขียว ราคาป้ายเท่าไหร่ ราคาป้ายอยู่ที่ 89 เหรียญค่ะ ได้มา 35.99 ต่อมาอันนี้ ค่อนข้างได้เป็นสีเบจครีมหลายตัว อันนี้ ชอบทรงอ่ะ ดูทรงสิ ทรงน่ารักไหม แต่ว่าทรงแบบว่าใส่แบบชิคๆเก๋ๆนะคะ ตัวนี้ราคาป้ายอยู่109เหรียญเลยนะ ดูดิ แล้วลดเหลือ 35 เทียบเท่ากับเขาลดแบบไปประมาณ 70% เลยนะคะ ถือว่าเยอะนะ ช่วงนี้ 70-80% เลย ดีงามบอกเลย ใครอยู่ในอเมริกาอย่างที่บอกเนาะ แล้วอยากจะลองขายแบรนด์Zara แล้วแบบไม่อยากไปตะเวนตามร้านแบบTJ Maxx Marshalls อะไรเงี้ย คือไปตะเวนร้านหนึ่งอ่ะ มันไม่ได้อะไรเยอะแยะไงนะ ตอนเนี้ย สู้ไปซื้อของช็อปเขาเลยค่ะ ไปทีเดียวได้เลย อ่ะ 69 เหรียญลดเหลือ 15 เหรียญ99 อันนี้จะเป็นลายงู นี่ค่ะ ใส่มาเป็นแจ็คเก็ตแล้วก็เป็นผ้าหนัง คือจอยแวะไปในร้านนะ ไม่รู้ว่าหน้า Fall Season ปีเนี้ยจะฮิตลายเสือหรือเปล่า เพราะว่าเดินเข้าไปในร้านนะคะ เขามีแบบเป็นโซนลายเสือเลยนะ ก็เลยไม่มั่นใจว่าเขาจะฮิตลายเสือหรือเปล่า ปีนี้จอยก็พยายามเลือกซื้อเสื้อผ้าอะไรที่เป็นพวกลายเสือมาเผื่อแบบเขาฮิตไง เขาฮิตแล้วก็มีสินค้าขายเลยนะคะ ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้ในร้านขาย 35 เหรียญลดแล้วเหลือ 9 เหรียญ99 ก็ 360 บาทอะค่ะ อันนี้เป็นโทนสีชมพู นี่ค่ะ โทนสีชมพูจอยได้มา2ตัว อันนี้ได้มาในโซนที่เขาลดแล้วเหลือ 9 เหรียญ99 นะคะ ราคาที่จอยจะเอามาตั้งขายอะ39 เหรียญค่ะ แต่อาจจะขายได้อีกทีปีหน้าช่วงหน้าสปริง แต่จอยว่ายังไงสีชมพูเดี๋ยวก็มีคนซื้อ เพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่ช่วงซัมเมอร์อยู่เนาะ คนก็ยังใส่อยู่นะคะ ต่อมาอันนี้น่ารัก อันนี้จอยเพิ่งกดสั่งออนไลน์ไปอีกตัววันนี้นะคะ อันนี้คือไซส์ M ราคาป้าย 49 ลดแล้วเหลือ 10 เหรียญ อันนี้คือกระโปรงผ้านิต ใส่มาเป็นทรง midi skirt แล้วให้ดูอันนี้ เห็นไหม มีแบบตุ้มๆ เพชรๆ นะคะ ก็เลยเลือกซื้อมาถูกมาก ปกติจอยไม่เคยขายที่เป็นผ้านิตทรงกระโปรงนะคะ พอเราแบบว่าดูออนไลน์ว่าเขามีสินค้าอะไรบ้างใช่ไหม ทำการบ้านนะ ทำการบ้านเลย ไปเช็คในออนไลน์ดูก่อน ว่าสินค้าอะไรลดราคาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วอ่ะมาเช็คใน eBay แล้วก็ Poshmark ก็เช็คดูว่าเฮ้ยไอสไตล์ที่เราเห็นอะเขาขายกันประมาณเท่าไหร่ หรือเสื้อผ้าแนวๆเนี้ยเขาขายกันเท่าไหร่ ถ้าเราคิดว่าเอ้ยถ้าเราซื้อมาในราคานี้แล้วเราเอามาขายได้กำไร ก็ลองเลือกซื้อมานะ คือจอยก็ทำการบ้านแบบนี้นี่แหละ บางอย่างจอยก็ไม่เคยลองขาย ก็ต้องทำอย่างนี้แหละ เราถึงจะรู้นะคะ ต่อมาเหมือนกัน เป็นนิตในออนไลน์ไม่มีค่ะ ในออนไลน์ไม่มี เราไปเจอที่ร้าน ลดเหลือ 10 เหรียญค่ะ ให้ดู ทั้งตัวเลยนะ แล้วอันนี้เป็นวิธีการเย็บค่ะ เนาะเป็นวิธีการเย็บคงใช้เครื่องเย็บแหละ นี่ค่ะ เป็นกระโปรงโทนสีแบบเป็นโทนสีเขียว จอยว่ามาตั้งขายน่าจะประมาณสัก50อะ ก็หวังว่าจะไม่มีตำหนินะ เพราะว่า เลือกซื้อมาก็ไม่ได้ดูเลยค่ะ เนี่ยเห็นป่ะ ไม่แน่อาจจะมีตำหนิละมั้งหลุด เนี่ย เดี๋ยวลองเช็คดีๆก่อน ถ้าแบบนิดๆหน่อยๆก็ตัดออกไป 10 เหรียญเอง โอเค จบไปตัวนั้น ต่อมาอันนี้ อันนี้เห็นในออนไลน์แล้วแหละ แต่ที่จำได้คือไม่ได้สั่ง พอไปที่ร้านก็เลยหยิบเลย ลดเหลือ 12 เหรียญ99 นะคะ จะเป็นกางเกง ทรงขาตรงอัดพีทนะคะ โทนสีนะเหมาะที่จะใส่ช่วง หน้าฟอลพอดีเลยนะคะ โทนสีเขียว ต่อมาอันนี้ได้เสื้อส่วนมากดู 19 เหรียญ99 17 เหรียญ99 ตัวนี้ 12 เหรียญ99 ค่ะหยิบ ถ้า 17 เหรียญ99 จอยมองว่าแพงไป นะคะ มองว่าแพงไปเพราะส่วนมากที่จอยซื้อได้อะก็อยู่ที่ 10 เหรียญกับ 13 เหรียญ ถ้า 13 เหรียญจอยโอเคที่จะซื้อมานะคะ ก็นี่ค่ะ น่ารักไหม เป็นแบบเนี่ยค่ะ คล้ายๆโทนสีมัดย้อมสีเปิดเจอตัวเดียวเองอะถ้าเจอหลายตัวก็หยิบหมดเลย อันนี้ก็เจอแค่ตัวเดียวรู้สึกออนไลน์ยังมีอยู่นะ พอจอยกลับมาบ้านก็ทำการบ้านต่อเนาะ ตัวนี้ได้มา 12 เหรียญ99 ค่ะ อย่างที่บอกเดี๋ยวรอเช็คทุกวัน ราคาลดอีกก็ซื้ออีก นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นลายโบนะคะ ต่อมา อันนี้คืออะไร ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว อันนี้เป็นกางเกงค่ะ สีชมพูสะดุดตาก่อนเลย ราคา 12 เหรียญ99 ในออนไลน์ไม่มีค่ะ ตัวนี้ในออนไลน์ไม่มีจอยไปเจอที่ร้านนะคะ ก็เลย เลือกซื้อมาเป็นโทนสีชมพู ทรงขา ตรงแบบนี้นะ โอเค ต่อมา ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแล้ว คือเป็นชุดเดรสค่ะ เป็นชุดเดรสนะ แล้วก็มีสาย ให้ดู นี่ค่ะ น่าจะเป็นแบบ midi dress หรือ maxi dress อะค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบสีมัดย้อม ด้านล่างได้มา 12 เหรียญ 99 หมดแล้ว แล้วก็ตัวที่แม่ค้าใส่เนี่ยแหละค่ะ ตัวที่แม่ค้าใส่คือไซส์ S นะคะ ก็ไม่แน่อาจจะเก็บไว้ใส่เองก็ได้ มีกระเป๋าไหม ไม่มีกระเป๋านะคะ ตัวนี้ราคา 35 เหรียญ99 ในออนไลน์ไม่มีดีใจที่แวะไปที่ร้านนะคะ แต่เดี๋ยวน่าจะแวะไปอีกสาขาหนึ่งแหละเนาะโอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วติดตามดูว่าคลิปหน้าเนี่ยจะมีอะไรมาให้ดูที่สำคัญนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันเยอะๆนะคะ ใครชอบรุ่นไหนเป็นสาวกแบรนด์ Zara หรืออะไรนะคะ เรามาคุยเป็นเพื่อนกันนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างนะ โอเค ยังไงคลิปนี้แม่ค้าไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ